คนปฏิบัติในกฎเกณฑ์ระเบียบแบบแผนเหล่านั้นเหมือนกันเราก็อยู่กันได้ เรื่องศีลจึงถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก ที่จะต้อง พยายามปรับเข้าหากันให้ได้ เพราะถ้าหากว่าปรับเข้าหากันในจุดนี้ไม่ได้ แต่ความแตกแยกก็จะบานปลายออกไป เรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคของเราในยุคหลังๆอย่างที่เกิดที่ประเทศพม่าเนี่ยฮะ ที่พม่าไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดมันมันเรื่อง เล็กน้อยเหลือเกินนะเรื่องกินหมากได้กับกินไม่ได้ ฝ่ายหนึ่งมากินหมากได้ฝ่ายหนึ่งมากินหมากไม่ได้ทะเลาะกันจนปั่นป่วนไปหมดเลยแตกออกไปเป็นสองนิกาย และอีกคราวหนึ่งก็แตกแยก พระราชาพระท่านมาจากลังกาเจ็ดองค์ ก็ ไปเทศพระพระราชาเลื่อมใส ท่านถวายช้าง ถวายช้างให้องค์ละเชือกคือเราต้องนึกดูยุคสมัยโบราณนะฮะ ยุคสมัยโบราณ แล้วพระรูปอื่นท่านก็เอาไปปล่อยป่าหมดเลย เอาไปปล่อยในป่าหมด อีกรูปหนึ่งนั้นท่านเห็นว่าเอาช้างไปปล่อยป่าในช้างเลี้ยงไปปล่อยป่าบางทีมันจะหากินไม่ได้เลยเอาไปให้ญาติ เพื่อนก็ปรับหาว่าประจบคฤหัสถ์โอ้ยไปยุ่งกันใหญ่เลย เนี่ยเรื่องนิดเดียวตีความนิดเดียวเท่านั้นเอง องค์นี้ก็ถือว่าการสงเคราะห์ญาติเนี่ยมันเป็นมงคล องค์หนึ่งถือว่าการให้ของแก่คฤหัสถ์เป็นการประจบคฤหัสถ์ ตีความกันสองฝ่ายนิดเดียวนั่นเองฮะ ทะเลาะกันยุ่งไปหมดเลยจนแตกแยกกัน เกิดปั่นป่วนวุ่นวาย ซึ่งเรื่องไม่น่าเป็นเรื่องฮะ เราจะเห็นว่า เรื่องที่ก่อให้เกิดความร้าวฉานขึ้นในหมู่พระเหล่านี้ มันก็อยู่ที่ปัญหาทางพระวินัยนี่มาก แล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตนะฮะปัญหาทางพระวินัยไม่ไม่ค่อยจะใหญ่โต แต่ก็กลับมาตั้งเป็นข้อที่จะรังเกียจเดียดฉันกันได้ โดยเฉพาะชาวบ้านเราแล้วก็ยิ่งยิ่งไปได้ได้มากนะฮะคือในเรื่องกฎหมาย เราจะเห็นว่าบางครั้งบางครามันก็มีปฏิกิริยาในลักษณะที่ ท้าทายคือเห็นว่าเอ้ยคนอื่นมันอภิสิทธิ์เป็นคนพิเศษเป็นเป็นอภิสิทธิ์ชนไปทำอะไรก็ทำได้เราทำไมทำไม่ได้ก็เลยก็มีลักษณะที่ขัดแย้งกันก็แบ่งเป็นพรรคเป็นพวก เพราะฉะนั้นเรื่องของศีลว่าที่จริงก็คือกฎคือระเบียบแบบแผนที่ ท่านวางเอาไว้อย่างพระวินัยในศาสนาเนี่ย คือถ้าเราดูบางข้อแล้วมันไม่ใช่ เป็นเรื่องบาปอะไรไม่ใช่เป็นเรื่องบาปกรรมอะไรแต่มันเป็นเป็นเรื่องระเบียบปฏิบัติสำหรับหมู่คณะที่จะให้อยู่กันอย่างสวยงามเท่านั้นเอง อยู่สวยงามเรียบร้อยจะนุ่งจะห่มอะไรต่ออะไรเนี่ยพระเจ้าท่านก็สอนให้มันมันดูสวยงามเรียบร้อย บางอย่างก็เป็นเหตุผลทางจิตวิทยาบางอย่างก็เป็นเหตุผลทางสังคมบางอย่างก็เป็นเหตุผลทางบาปบุญบางอย่างก็เป็นเหตุผลทางการเมืองบางอย่างก็เป็นเหตุผลทางท้องถิ่นนั้นๆนะฮะ ทางท้องถิ่นนั้นๆเช่น วินัยมีเช่นว่า พระอยู่ในชมพูทวีปสิบห้าวันจึงอาบน้ำได้หนหนึ่งนะฮะ ถ้ายังไม่ถึงสิบห้าวันอาบน้ำแล้วต้องอาบัติเลยเราดูเราแย่เลยสิบห้าวันเนี่ย แต่ว่าอันนั้นคือเหตุผลทางจิตวิทยา เพราะว่าไอ้ตัวมูลเหตุเกิดนั้น ถ้าหากว่าไม่ทำอะไรให้แรงลงไปในตอนนั้นแล้วจะมีปัญหาทางการเมืองขึ้นมาพระเจ้าก็ทรงบัญญัติพระวินัยขึ้น เพื่ออะไรเพื่อปรับให้อยู่กันอย่างมีระเบียบเรียบร้อย ไอ้หลักของศีลสามัญญาตาคือมีศีลเสมอกันเนี่ยอย่างอย่างนี้ นอกจากว่าใครจะไปทำไปนอกลู่นอกทาง อย่างว่าเพื่อนก็นอนกันหมดแล้วมาเขย่าวิทยุดังโครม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 อย่างนี้ก็ไม่ไหวฮะแล้วเพื่อนก็อยู่กันไม่ได้ แม้ภายในบ้านภายในครอบครัวเอง หรือว่าพ่อแม่อาจจะทนลูกได้ระยะหนึ่งแต่มันนานๆเข้ามันก็ทนไม่ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าไม่มีระเบียบวินัย วินัยก็คือกฎเกณฑ์ที่ทรงวางไว้เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข จุดประสงค์ในการบัญญัติในเรื่องของศีลทางศาสนานะฮะโดยเฉพาะที่บัญญัติแก่พระหรือว่า สามเณร ก็ตามเนี่ยก็คือเพื่ออะไรเพื่อ เพื่อสร้างไอเอกภาพ ทางความคิดเนี่ยให้เกิดการยอมรับกัน แล้วก็เพื่อให้คนดีเนี่ยก็อยู่ได้อย่างสะดวกสบายไม่ถูกรังแก เพื่อให้ไอ้คนที่ ไม่ค่อยสำนึกบาปบุญคุณโทษเขาเรียกหน้าด้าน ก็ไม่มีข้ออ้าง ในการทำผิดเพราะว่ามีบทบัญญัติบังคับเอาไว้ แล้วก็เพื่อให้หมู่คณะเนี่ยอยู่กันอย่างสันติสุข ซึ่งก็มีสิบข้อด้วยกันนะฮะต่อไปก็เป็นการป้องกันเรื่องเสื่อมเสียเป็นการขจัดเรื่องเสื่อมเสียที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ป้องกันเรื่องเสื่อมเสียที่จะจะเกิดขึ้นในการต่อไป เพื่อให้คนที่ยังไม่เลื่อมใสได้เลื่อมใสที่เลื่อมใสแล้วเลื่อมใสยิ่งขึ้นก็เพื่อรักษาพระ สัทธรรมเอาไว้ แล้วเป็นการถือประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยนี้ก็เป็นจุดประสงค์ที่ทรงบัญญัติ บัญญัติพระวินัยขึ้นไว้ทุกครั้งนะฮะเวลาทรงบัญญัติพระวินัยจะทรงปรารภเรื่องนี้ขึ้นมาทุกครั้ง ทีนี้ข้อต่อไปก็คือเรื่องทิฏฐิ เรียกว่าทิฏฐิสามัญญาตาคือปรับทิฏฐิความเห็นให้ตรงกัน อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลย เป็นเรื่องใหญ่มากก็ ความแตกแยกใน พระศาสนาทั้งสองเรื่องนะสองเรื่องก็เนี่ยเรื่องศีลกับเรื่องทิฏฐิ อะไรที่เราพูดว่าทิฏฐิพระมานะเจ้า คือบางครั้งบางคราวเนี่ย เรื่องความเห็นขัดแย้งเพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ย นำไปสู่ความแตกแยกขนาดใหญ่ การตีความพระวินัย ก็เป็นปัญหาที่ให้เกิดเสียทางศีลสามัญญาตาคือการปฏิบัติศีลไม่ตรงกันนะฮะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการตีความของท่านเหล่านั้นคือท่านไปตีความออกนอกไป ที่จริงถ้าหากว่าเราเรามีข้อยุตินะฮะ คือคือในแง่ของศาสนาเนี่ยมันระดับความสำคัญของคัมภีร์นี้ท่านเรียงท่านเรียงลดหลั่นกันลงมา เอ่อเมื่อกล่าวโดยสรุปมันก็จะมีอยู่สี่ช่วง ช่วงแรกก็คือพระไตรปิฎกเราเรียกว่าพระสูตร ช่วงที่สองเรียกสุตตานุโลมคืออธิบายข้อความในพระสูตรไปอธิบายถึงข้อความที่ยากอธิบายถึงเจตนารมณ์ ในการแสดงในการสั่งสอนเรื่องนั้น แล้วก็อาจาริยวาทคือหนังสือในรุ่นหลัง แล้วก็อัตโนมัติคือความเห็นเราความเห็นเรานี่ถือว่าเอ่อ ไปเทียบกับอย่างอื่นไม่ได้มันก็ใช้ไม่ได้ นอกจากว่าจะไปลงกับที่พระไตรปิฎกเท่านั้นเอง ก็คล้ายๆกับว่ากฎหมายธรรมดาเนี่ยจะไปขัดแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้ ถ้าขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญก็ถือว่าเป็นโมฆะไป การตีความพระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดีเนี่ยถ้าไปเกิดขัดแย้งกับพระพุทธวจนะ ก็ถือว่าต้องเป็นโมฆะ อามาจะยกตัวอย่างให้ดูบางอย่างนะฮะ เช่น คำว่าอะไร คำว่าเกิด คำว่าเกิดที่เขาพูดกันว่าเกิดนั้นหมายถึงเกิดเป็นตัวตนเป็นอหังการอมังการนะฮะเกิดเป็นเราเป็นของเรา ปัจจุบันมีการอธิบายที่เผยแพร่กันมาก เกิดเป็นเราเป็นของเรา แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่ได้หมายถึงการเกิดเป็นชีวิตเป็นคนเป็นสัตว์ ซึ่งท่านทั้งหลายจะเห็นว่านี้มันก็คือทิฏฐิจะไม่ตรงกัน แล้วเราจะเอาอะไรไปเทียบ เราจะเอาต้องเอาพระพุทธวจนะเข้าไปเทียบ ถ้าสมมติว่าเกิดเป็นกิเลสความเกิดนั้นคือเกิดกิเลสนะฮะ เกิดกิเลสเช่นว่าเกิดเป็นเราเป็นของเราเป็นพวกเราอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะ มันก็มีปัญหาที่เราสวด ชราปีดุข่าอ่ะจาติปีดุข่าชราปีดุข่ามรณะปีดุขัง ชาติความเกิดเป็นทุกข์ชราความแก่เป็นทุกข์มรณะความตายเป็นทุกข์ นี่พระพุทธวจนะกันแรกเลยนะในธรรมจักรเลย แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นการเกิดของกิเลสมันก็มีปัญหาสิ เอาแหละ จาติปิดุขากิเลสเกิดเป็นทุกข์นี่เห็นได้ชัด ไม่มีปัญหาอะไร ชราปิดุขากิเลสกิเลสแก่ลงคือกิเลสมันน้อยลงนะว่าจริงกิเลสน้อยลงเป็นทุกข์ยังพอฟังได้นะแต่มรณะปิดุขังกิเลสหมดเป็นทุกข์ได้ ท่านจะเห็นว่านี่คือขัดแย้งทันทีเลย ชนป้อมทันทีเลย นี่คือทิฏฐิที่ไม่ตรงกับพระพุทธวจนะ และถ้าหากว่าไปเกิดทิฏฐิความเห็นไม่ตรงกันมันก็มันก็แตกแยกกันก็แบ่งกันเป็นพวกทันทีเลย เพราะว่าฝ่ายหนึ่งนั้นเขาจะยึดถือพระพุทธวจนะไว้หรือฝ่ายหนึ่งไม่ยอมยึดถือพระพุทธวจนะ ความเห็นก็เริ่มจะแตกแยกกัน ก็ยังแตกแยกในสมัยพุทธกาลบางครั้งเนี่ยฮะ อามาสอนประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา คือเห็นว่าพระเรานี่ขาดการประนีประนอม ถ้าเราจะประนีประนอมเนี่ยที่จริงมันก็ปรับแนวความคิดกันได้ อย่างเช่นอะไรบางทีก็ไปเถียงกันเนี่ยว่า พระพุทธเจ้านั้น มีพระกายเป็นทิพย์นะฮะคือคือคือหมายความว่าการที่พระองค์ต้องแก่ต้องเจ็บต้องต้องนิพพานไปเนี่ยแท้ที่จริงเป็นมายาเป็นภาพแสดงเท่านั้นเอง แต่แท้ที่จริงแล้วพุทธภาวะคือความเป็นพระพุทธเจ้านั้นเป็นอนันตะคือไม่มีเบื้องต้นเลย ก็ออกมาเป็นแนวความคิดทางมหายานทีหลังอะมหายานก็มีกายสามกายนะฮะ ก็มีสัมโภคกายนิรมานกาย แล้วก็มีธรรมกาย มหายานนะฮะเขาว่ากายพระพุทธเจ้ามีสามกาย เออซึ่งถ้าหากว่าเราประนีประนอมมันก็ไม่แปลกอะไรนะ คือคือเราพูดในแง่ของธรรมกาย เพราะว่าบางครั้งบางคราวพระพุทธเจ้าทรงทรงแสดงว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ก็ธรรมมันก็ดำรงอยู่ชั่วกาลนะมันก็ประนีประนอมกันได้ไม่จำเป็นจะต้องแตกเป็นนิกาย แต่ก็ในที่สุดมันก็แตกเป็นนิกายกันได้ นิกายแตกตั้งคราวนั้นตั้งเท่าไหร่ฮะ สิบแปดยี่สิบฮะ เป็นยี่สิบนิกายแตกออกไปได้ จนจนเป็นเบี้ยหัวแตกหมดเลยแต่ว่าแตกเป็นนิกายไม่ได้แตกไอ้อย่างที่อยู่ในปัจจุบันนะฮะแตกแล้วก็อยู่วัดเดียวกันนั่น ก็อยู่ในวัดเดียวกันวัดหนึ่งบางทีมันมีไม่รู้สักกี่นิกาย มันวุ่นไปหมดเลย แล้วพระเราก็ตั้งป้อมทะเลาะกันแล้วก็เนี่ยฮะที่ทำให้ศาสนาพุทธเราเสื่อมเนี่ยประเด็นหนึ่ง พอทิฏฐิความเห็นไม่ตรงกันเมื่อ ศตวรรษที่สิบสี่นะเริ่มศตวรรษที่สิบสี่ จนถึงศตวรรษที่สิบเจ็ดคือพศสองพันหนึ่งร้อย พันสี่ร้อยถึงพันเจ็ดร้อยนะฮะ มีนิกายอยู่สองนิกายที่แตกทั้งสองฝ่ายนะทั้งศีลทั้งทิฏฐิเนี่ย แกพบกันแล้วมีแต่เถียงกัน ตกลงว่าเจอพระพระก็นั่งทะเลาะกันนั่งเถียงกัน ชาวบ้านก็ ไปดูพระไปไปฟังพระก็ฟังพระทะเลาะกันฟังฟังพระเถียงกันไอ้ศรัทธามันก็หย่อนนะแล้วคนยุคเก่ามันก็หมดไปคนยุคใหม่เกิดขึ้นก็ไม่เห็นว่าอะไรอะพระมันเถียงกันก็ขัดแย้งกันเองไม่รู้จะปฏิบัติยังไงเพราะพระเองก็อธิบายไม่ตรงกัน เลยไอ้ความเคารพนับถือศรัทธาในศาสนามันก็น้อยลง ก็ พออิสลามเติกบุกเข้ามาในอินเดีย จริงๆไอ้กองทัพมันเป็นกองโจรแบบที่ทำเรากรุงแตกคราวที่สอง แต่อาศัยที่ว่าไอ้ศรัทธาในศาสนาของคนมันหย่อนเหลือเกินหย่อนจนไม่มีใครที่จะเสียสละชีวิตเพื่อพิทักษ์ศาสนาเลย ศาสนาก็เสื่อม หายไปจากอินเดียตั้งแปดร้อยปี ทั้งทั้งที่อะไรหลักฐานต่างๆยังมีอยู่เยอะ แต่เพราะว่าศรัทธามันไม่มีเนื่องจากไอ้ทิฏฐิความคิดเห็นของคนในขัดแย้งกัน อีกประการหนึ่งที่เห็นได้ง่ายนะฮะเห็นได้ง่ายๆที่เขาเผยแพร่กันมากเนี่ย ก็คือเรื่องเรื่องมารนะฮะ เรื่องมารท่านทั้งหลายจะเห็นว่าก็พยายามที่จะพูดให้เห็นว่า มารนั่นคือกิเลส ใช่ฮะ ที่จริงมารกิเลสมันก็มี แต่พระเจ้าทรงแสดงมารไว้สี่ห้ามารนะฮะ มารแปลว่าผู้ล้างผลาญหรือทำลายความดีเนี่ยฮะ คือหนึ่งกิเลสมารมารคือกิเลสนะเช่นความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันก็เป็นมารนะฮะ ทีนี้ สองก็คือขันธมาร คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของเราเนี่ยมันเป็นมาร อย่างเช่นประสบทุกขเวทนาจะนั่งกรรมฐานประสบทุกขเวทนามากไม่สงบมันก็เป็นมารขัดขวางความสงบมันปวดเวทนามันเกิดเป็นมารขึ้นมา แต่ความจำของเราเสื่อมไปมันก็เป็นมารทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ อภิสังขารมาร อภิสังขารมารนั้นหมายถึงอภิสังขารนั้นหมายถึงบุญนะฮะหมายถึงบุญหมายถึงบาปหมายถึง รูปฌานอรูปฌาน แต่ว่าที่เป็นมารตรงๆคือมารสำหรับคนทั่วไปก็คือบาป มารสำหรับคนทั่วไปก็คือบาปแต่มารสำหรับพระอริยะเจ้าก็คือทั้งบุญนะฮะบุญก็เป็นมารเหมือนกันเพราะว่าพระอรหันต์นั้นจะต้องละบุญด้วย คือต้องละหมดทั้งบุญทั้งบาป เพราะว่าบุญบาปนี่เราพูดกันในชั้นของการเวียนว่ายตายเกิดนะฮะ พอ